ก็กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ผมผมท็อปวีเออ วันนี้ จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Free Fire นะครับผม มีคนคนหนึ่งขอมานะครับผมว่าให้ลงแรงสามตาสามตา แล้ว ช่องนี้นะผมผมว่าจะโชว์ความไก่นะเออโชว์ความไก่ผสมความเก่งอะ ครับผม วันนี้ก็จะมาเล่นให้ดู ว่ามันจะเป็นยังไงครับผม <laughs> เวลาผมลงแรงนะเออ ไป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 ดูเกมเลยครับ ผมก็เพิ่งสมัครไม่ได้สมัครใหม่สมัครนานแล้วนะครับผม แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยมีอย่างเงี้ยอะ จะผมมีแค่สองเองอะเออดูดิ <laughs> โอ้โหเอ้ย คือผมไม่ค่อยเล่นเกมนี้เท่าไหร่นะผม จะเล่นตอนก็มีอ่า ไม่ไม่ได้มีภารกิจอะไรหรอกครับ แต่ว่า แค่เบื่อเบื่อก็มาแวะเกมนี้หน่อยนะเออ ครับผม อยากให้ผมลงไหนหืม อยากให้ผมลงเดือดไหม อะไรวะเนี่ยอ๋อไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรครับ <laughs> ผมขอลงที่เงียบๆก่อนนะเออ ผมกลัวคน พูดพูดตรงผมกลัวคน เออ มาแล้วครับเออ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับผม อยากจ่ายค่าไฟไหม อืมไม่เอาอ่ะผมไม่ต้องการ ขอลง ตรง เขาเรียกว่าอะไรนะโพชิโนะ <laughs> อ่านแมปยังอ่านไม่รู้เรื่องเลยท่านผู้ชมเอ้ย มามา เอาเอาที่เท่าไหร่ดีครับอืม น่าจะ ที่หนึ่งแล้วสามตาไหม <laughs> พูดเหมือนตัวเองทำได้อะเออ จะบ้าเออ ครับ มามาอย่าลีลาครับผม เกมนี้ลีลาไม่ได้ ลีลาแม่งตายทุกทีเลย ก็เหมือนเหมือนคนในเกมมันหมั่นไส้ผมแปลกๆครับผมเวลามันยิงก็มันชอบซ้ำผมตลอดเลย ไม่รู้มันหมั่นไส้ใครมาครับผมขนาดผมย่อให้นะ ไม่ยังยิงกูเลยอะ โอ้ยยังยิงเลยขอโทษเอ้ยเกินนะครับผม ขนาดผมขอเป็นมิตรนะมันยังแบบอ้าว โอ้โหปิงร้อยครับท่านผู้ชม ปิงร้อยครับเกินไหมครับ อือหือ เก็บเป็นเก็บยาก โอ้โห ทำไมวันนี้ปิงเยอะจังเลยวะเฮ้ย เฮ้ยมันเยอะไปไหมเฮ้ย มันผมว่ามันเยอะไปแล้วครับท่านผู้ชม อ่ะสี่เจ็ดละร้อยแปดละ มันเป็นไรวะ ผมว่าผมไม่ตายผมไม่ตายเพราะโดนคนยิงหรอกผมจะตายเพราะเน็ตปิงนี่แหละผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อผม อืมด้านนี้มีอะไรวะ ทำไมมันไม่มีของอะไรเลยนะ จะไปรอดกับเขาไหมเนี่ย กูเนี่ย ตอนนี้ก็จะมาโชว์ความไก่นะผม เพราะว่าช่องนี้จะเน้นความไก่เป็นพิเศษนะผม <laughs> เออชอบเน้นนะ พีเก้าศูนย์เก็บมาครับผม ลูกเยอะ อืม สกาครับ ไม่มีไร สะดวกครับ ทางสะดวก สะดวก ตีเลย ช่วยมองดูคนให้ผมด้วยนะครับผม เผื่อผมไม่เห็นนะเออ แล้วสามตา เออ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ว่ามีคนแล้วกัน เพราะว่ามันจะได้ เร็วกับสามตาผมสามตาตาละสิบนาทีอ่ะ อยากดูผมสามสิบนาทีไหม คือโคตรนานอ่ะ เออ แล้วผมต้องอัดนานด้วยนะ เดี๋ยวไปดูตอน ดูตอนนี้แหละ เออ <laughs> ได้กูดูตอนไหน <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมหัวร้อน เออ
What the fuck?
เฮ้ย เก็บเสียงอ่ะท่านผู้ชม เอา เอา เออ <laughs> โอ้การปืนหนักนะ ก็ไหลไว้ฉายให้ปืน ให้กูยิงเนี่ยนะ ปีสามร้อยท่านผู้ชม
อือหือ
โคตรเงียบอ่ะท่านผู้ชม
อือหือ
โคตรเงียบเลย คือมันเงียบอะไรเบอร์นี้วะ
กด กดไม่ผิด
เหลือสิบหกคนอ่ะ เออ
ทำไมวันนี้ปิงเยอะจัง
โคตรเงียบ คือผมผมเดินมาประมาณ สองสามนาทีแล้วอ่ะคือโคตรเงียบเลยอ่ะ
แล้วตัดไปตอนมีคนเลยนะครับผม
ไป คือโอ้โห เสียง เสียงคนยังไม่มีเลยอ่ะ เสียงคนไม่มีเลย <laughs> โคตรเงียบอ่ะท่านผู้ชม มันเป็นโควิดตายหมดแล้วนะ Free Fire มันแค่โควิดเหรอฮะโควิดมันเข้า Free Fire ครับท่านผู้ชม แม่งโคตรเงียบ โอ้ เดี๋ยวผมก็ตายเชื่อผม เออ What? เกาะสีท่านผู้ชม ทำไมมันฟูจังเลยฮะ ทำไมผมเล่นคนเดียวแม่งฟูชิบหายเลยนะ เวลาผมเล่นแบบไม่ได้เล่นเล่นคนเดียวนะ เล่นแบบ ไม่ได้อ่านอย่างเงี้ย คือ โอ้โห ของ ของยังไม่มีให้อ่ะ ไม่คิดว่าเก็บอะไรวะ ที่ซ่อมเกาะไป ใส่ไปครับผม ก็มีอะไรฉุกเฉิน เงียบจริงครับบอกตรง คือเงียบมาก ไม่ได้ลงที่เดือดไงมันเงียบใช่ไหม เออ ก็พูดมาได้นะมันเงียบจริงนะเนี่ยผมขึ้นพีกันเนี่ย โอ้โห ผมว่าติดโควิดตายหมดแล้วผมว่า เดี๋ยวผมก็โดนโควิดเชื่อผม เสียงอะไรวะ โอ้โห เสียงเสียงระเบิด เสียงระเบิดโคตรเท่เลย เหมือนมีคนไปพังกล่องเสียงครับ เช็คบ้านครับ รู้ว่ามีกับระเบิด เสียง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  What? What the fuck? เสียงครับเสียง เสียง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  เสียงมันแถวนี้ เงียบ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 ครับผม เปิดโหมดจริงจังครับ มันหายไปไหนวะ เริ่มไปไหนเว้ย อ๋อไงครับเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วอืม เฮ้ย ตายแล้วครับ เข้าบ้านก่อนเลยไป เข้าไปเลย เข้าไปอีกลูกนึง เออ สวยงามตามพระอินทร์บอกครับผม มันอยู่ไหนวะ เอ้า โอ้โหอะไรวะเฮ้ยเออ โอ้ตกใจ ตกใจปืนตัวเอง ไม่ โอ้ จะหายใจความตกใจปืนตัวเองนะ ปืนลั่นปืนลั่นขอโทษ โอ้ หมอมาแล้วครับ ไปกันดีกว่า โอ้ย หนีหนี ตายแล้วครับผมไอ้บอลอยู่ข้างหน้าคนครับ คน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  คนกับหมอกให้ใครจะรอดเนี่ย เอ้ย เอ้ย มันไปแล้ว ขับไม่มันมันขึ้นสลิงไปเหรอ ขึ้นสลิงไปครับท่านผู้ชม เห็นกับตาเลย ดูมันไปแล้ว ไม่อยากยิงครับผมถ้ายิงผมโดนแน่เลย โดนหมอกอะ โดนหมอก ตาย ตายผม เหลือหกคนสุดท้ายครับผม ส่วนนั้นเป็นโควิด <laughs> มันก็ไม่ยุ่งมันก็ยังไม่อยู่กับโควิดนะมึงนะไอ้ท็อปเอ้ยเออผมชื่อท็อปนะครับผม เสียง นั่นใช่คนเปล่าวะเฮ้ย ไม่รู้ไม่สนใจ แต่ผมไม่กล้าออกว่ะ หลังหินก่อนนะผู้ชม อ่าฮ่า เหมือนผมเจอร่องรอยอารยธรรมนะผม <laughs> เจอร่องรอยอารยธรรม อยู่นั่นเลยมันอยู่ในบ้านเอ้ยมันอยู่ในป้อมเนี่ย ซุ่มครับซุ่มซุ่ม ซุ่มจังทีวีนะมั้งเฮ้ยคนคน แตกไปครับ <laughs> โอ้ยเล่นไกลๆผมสู้แล้ว อือหือ จะออกมาไหมจ๊ะ ผมไปก่อนละไม่อยู่แล้ว โอ้โอ้ my gosh ไม่ต้องออกมาว่ะ มันต้องออกมาครับ มันมาแล้ว อุ้ยอะไร โอ้ ผมไม่มองหลังไงเออ ดูดิดู ไปครับไปเกมที่เกมต่อไปดีกว่า <laughs> ลิ้นพันเออ เอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดูแรงก่อน โอ้โหเสียงแรงแม่งโคตรปวดหู หกสิบสองก็บวกหกสิบสองอ่ะ ก็เก่งไง เก่งในการเอาตัวรอดนะครับผมเก่งฆ่าคนไม่เก่ง เดี๋ยวไปเจอกันที่เกมต่อไปอ่ะเออไปเลยครับ มาครับผมมาเจอในล็อบบี้นะเออมาถึงล็อบบี้แล้วในเกมที่สองอ่ะเออ คือมันก็ต้องทำคำท้านะผมเพราะว่า ก็รู้นะผมถ้าคนมาดูคลิปนี้นะคนคนนั้นมาดูคลิปนี้ก็จะรู้นะผมว่า มันเป็นยังไงนะ <laughs> ที่ผมมาเจอเอ้ยคนเดิมมาวะ ไม่น่าใช่ เล่นไปตั้งแก่มันเล่นมาจะมาเล่นอีกยังไงปลอมตัวมาเหรอเออ โอ้เจ็บลิ้นนะผมเป็นแผลที่ลิ้นนะ อืม วันนี้น่าจะลงแบบที่เดือดเลยเดี๋ยวตอนนี้ลงที่เดือดเลยครับผม เพราะว่ารีบตายอืม <laughs> คือ คือแบบยังไงอ่ะ ก็อยากให้ทุกคนเห็นแรงผมนะ ว่าแรงตกมันเป็นยังไงผม ถ้าเป็นคุณล่ะแรงตกอ่ะ พลิกแมง พลิกแมง เครื่องบินทำไมไม่มีสกิลหรอวะ ไม่ชอบหัวเลยครับ ไม่สนนะไม่สน นะครับผม โรงเรียนดีกว่า โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูน่าทุกคน <laughs> อย่าคิดนะผมอย่าคิดลึกไปกว่านั้นนะผม มันไม่ใช่เรื่องที่จะคิดลึกกับคุณครูเออ ครูสวยก็ว่าอย่าง <laughs> ไอ้เหี้ย มึงเนี่ย อันนี้ทุกอาการจริงๆเลยท็อป เดี๋ยวผมก็ตายเชื่อผม เอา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  หลอนดาบ อ่าปืนนี้เออไม่เอา เอ็ม พี ไม่ต้องการแล้ว ไม่อยากได้แล้วเอ้ยเอา เอ็ม พี เอา เอ็ม พี ดีกว่าครับท่านผู้ชม <laughs> ชอบ เอ็ม พี นะ ก็ทิ้งไป ใช้ไม่เป็นลูกซองนะครับ ผมชอบปืนชาร์จอ่ะ เอ็ม พี เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอยู่ไหน <laughs> เห็นไหมครับ มันรุนแรงครับ เออ ตาถึงนั่น ไอ้แสบหูว่ะ ขอเสียงเสียงเกมลง ขอเสียงเกมลง โคตรปวดหูครับผมท่านผู้ชมเอ้ย อ้าว อือหือ รู้ว่าผมว่าศัตรูมันจะขึ้นมานะเออ เราต้องตั้งรับครับผม ตั้งรับกับสิ่งที่มาผมเอ้ย เอ้ย โอ้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย เล่นเกมไหนของกูเนี่ย ดูสิครับผมเลือดยังเยอะอยู่เลย โอ้ อือ ลบยี่สิบเอ็ดอะครับ ลบยี่สิบเอ็ด ที่สี่สิบเอ็ดไปแล้วครับผม ไปเจอกันที่เกมที่สามดีกว่าผม ไม่รีรอ <laughs> ไม่รีรอที่จะตกแรงนะผม <laughs> ลงพีคเหมือนเดิมนะผม อยากลง อืม มาถึงเกมที่สามแล้ว เกมที่สามแล้ว เจ็บลิ้นครับท่านผู้ชม เป็นแผลที่ลิ้น แม่งเป็นรอบลิ้น เออ <laughs> โคตรเจ็บ มาครับ เนี่ย โอ้โห มีคนแต่งชุดเหมือนผมด้วย ดูดิ โอ้โห เอ้ย จากสองเป็นสามแล้วครับท่านผู้ชม ดูดิ อืม แล้วเขาเก็บยังไงมันเยอะขนาดนะ อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรนี่ เขาชอบยิงกันนะผม อืม ไม่รู้เป็นไรครับผม หมั่นไส้ตั้งแต่อยู่ในล็อบบี้อ่ะ อืม เฮ้ยลงไหน ลงที่มันเดือดกว่าพีคไหมครับ ก็พีคอะครับ เดือดสุดแล้ว พีคเหมือนเดิมครับผม แล้วทำไมเจอแต่แมปนี้วะ ลงแรงอะไรเจอแต่แมปเอ่อพวก นั่นแหละ ช่างหัวมันเลยครับ ลงไปก็ตายครับผม ไม่มีอะไรเลยครับผม เกมนี้ เวียนว่ายตายเกิด น่า อะไร เอฟ บี ดี แล้ว ทุกอ่านถูกไหมท่านผู้ชม อ่านไม่ถูกมาเติมผมเลยนะ เติมไม่ได้ พูดไปอย่างนั้นแหละ เติมมันก็เจ็บดิ นะครับผมแหมได้เกาะสองเลยเว้ย แต่เอามีดคาตานะฟันเนี่ย มันน่าจะเจ็บนะครับผม ของจริงก็น่าจะเจ็บนะครับ เออ ลั่นลั่นลั่น ชอบลั่นตลอดนะครับผมของผม ไม่รู้เป็นไร นะนะ นะ อย่ายิงกูนะเว้ย กูยิ่งไม่เป็นอยู่ เจ็บอะไรปะไม่เป็นไรครับ คิดไปอย่างนั้นนะผมระแวงทุกสิ่ง ละเมอทุกอย่าง คิดทุกอย่างลึกทุกอย่าง อืม เสียงอะไรนี่ เสียงอะไรนี่ How are you อยู่ไหม คุณฟาร์มบ้านนี้แล้วเหรอ ทำไมไม่เก็บให้ผมฟาร์มเลย เกินไปนะครับผม สู้คนไม่มีทางสู้ มาบ้านนี้กันนะผม บ้านนี้เขาว่าลงเยอะสุดนะครับผม ไม่รู้เป็นอะไรกับบ้านนี้ครับผม บ้านนี้ที่ดินสวย คนอยากลง โดนระเบิด ไม่มีไม่มี เอ็ม พี อะครับ ไม่เอา ต้องการแล้ว อืม ปืนนี้ครับผม แจ๋วดี ชื่อปืนอะไรปะ แต่โคตรแรง หมวกสามครับท่านผู้ชม ระเบิด ระเบิด ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าบอม อ่า เจ็บ เงียบๆหน่อยก็ ผมก็ขอโทษด้วยนะครับผม เพราะว่าเจ็บลิ้นเนาะ เจ็บลิ้นจริงอะเนี่ย ผมไม่เคยพูดเล่นนะ เล่นไปเจ็บไปครับท่านผู้ชมเอ้ย อือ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 อยู่ไหนวะ มึงอยู่ไหนเอ้ย นั่นไง ไม่เห็นจริงๆนะ ไม่เห็นจริงๆนะ โอ้ พอครับพอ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 แล้วพอพอพอแล้ว โอ้ยังบวกอยู่เว้ย <laughs> บวกสองอยู่ บวกสองอยู่ครับ ก็เป็นไง กับ <laughs> ความไก่ โคตรกากเออบอกบอกตรงไม่เห็นจริงนะครับผมไอไอคนอยู่บนบ้านไม่เห็นจริงนะ คือแบบแม่งแต่งชุดแม่งกลมกลืนชิบหาย อ่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ครับผมให้ช่อง Top V ด้วยนะครับผม เพราะว่า ผมจะได้สร้างช่องใหม่ๆเอ้ยไม่ใช่ทำคลิปใหม่ๆ <laughs> โอเคนี้กูก็พูดผิดแล้วเนี่ย เอ่อ เจ็บลิ้นครับผมขอไปก่อนแล้วครับบาย เจ็บลิ้น